Dance, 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 dance. Just dance, just dance.
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game's Pla Tour ครับช่องที่จะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับงานอดิเรกของคนที่ชื่อว่าเกมซึ่งก็คือผมนั่นเองนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำการ unbox กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็ของมาบ้านค่อนข้างเยอะนะฮะผมก็ต้องพยายามที่จะ manage เวลาให้ถูกนะครับว่าผมเนี่ยจะ unbox ตัวไหนแล้วก็ต่อตัวไหนก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ย เห็นไหมครับนี่นะฮะมีอีกหนึ่งกล่องกล่องใหญ่ๆนั่นนะครับน่าใช่นั่นนะฮะ ก็เป็นตัว Red Flame Dog at เชียงไฮ้นะฮะก็ ต้องรอ unbox อีกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มา unbox กล่องนั้นกันนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมา unbox นี่ครับผมกล่องนี้กันเลยก็คือ Duke MON นั่นเองเจ้าตัว Duke MON เนี่ยครับมันถูกตัดออเดอร์เนาะซึ่งของช่วงที่เข้ามาเดือนช่วงเดือน6เดือน7ช่วงนี้เนี่ยโดนตัดกันหมดเลยนะครับก็อาจจะเป็นปัญหาด้านการผลิตนะครับผมอาจจะมีผลกระทบจากโควิดนะฮะคาดว่าน่าจะได้ผลกระทบมาจากโควิดอย่างแน่นอนโอเค เราจะมา unbox กันเลยครับว่าไอ้กล่องนี้เนี่ยมันมีอะไรมาให้เราบ้างมาเปิดเลย ปึ๊บ ให้ดูกล่องก่อนเนี่ยกล่องด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ด้านล่างก็จะเป็น box art แบบนี้ ด้านบนก็จะเป็น box art แบบนี้นะครับผม สวยงามนะครับจะจำหน่ายโดย Dream Toy นะครับผมซึ่งโดนตัดยอดกันค่อนข้างเยอะนะฮะโดนตัดยอดกันล้านละ 80% เลยทีเดียวก็น่าเสียดายสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้นะครับเพราะน่าจะรอของประมาณเดือน9เนาะประมาณนี้นะครับก็รอกันต่อไปซึ่งผมเนี่ยก็ได้มารีวิวก่อนนะครับจากร้านคุณเต๋อนั่นเองได้มาไม่ได้เขาให้มานะ <laughs> ซื้อนะครับผมโชคดีที่ผมดันไป pre ทันนะคะโอเคเราจะมาดูของข้างในกันดีกว่านะครับ โอ้ แสดงว่ามันตัวใหญ่พอตัวเลยนะเนี่ย แสดงว่าน่าจะสูงมากๆเลยนะ ผู้ชมดูเท้ามันดิเท้ามันแบบเบ้อเร่อมากเลยอะ โอเคแผงแรกที่จะมาดูกันในวันนี้นะครับก็คือแผงตรงชุดเกราะนั่นเองนะฮะแผงตรงชุดเกราะตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีออกแบบนี้นะสีเป็นเทาๆขาวๆนะครับผมไม่ใช่แบบว่าเทามากแล้วก็ไม่ใช่ขาวมากเกินไปนะครับจะเป็นสีแบบนี้ซึ่งสีแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าพวกการหล่อพลาสติกเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนวุ้นๆเส้นๆนะฮะมันจะเป็นแบบรอยนิดนึงก็อันนี้เนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นงานฉีดสีพลาสติกเข้าไปก็ทำใจนะฮะถ้าอยากได้แบบนี้ก็ต้องทำสีใหม่ถ้าแบบได้อยากได้แบบเนี้ยบๆก็ต้องทำสีใหม่นะครับซึ่งผมก็ยังไม่มี airbrush เพราะฉะนั้นช่างมันนะฮะอันนี้นะครับผมก็จะเป็นแผง E1 กับแผง E2 นะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นในข้อต่อนะฮะจะเป็นสีดำแบบดำเมี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับตัวพลาสติกเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นตัวพลาสติก ABS นะครับไม่ได้มีความแข็งมากแล้วก็ไม่มีความอ่อนมากเกินมันจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็พยายามระวังกันด้วยนะฮะตอนต่อมันอาจจะขึ้นฝ้าขาวได้ถ้าแบบว่าเราไปจับมันแบบว่าผิดด้านอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ระวังไว้ด้วยนะต่อมาอันนี้จะเป็น part ใส่ที่เป็นฐานนั่นเองนะครับมันเอาไว้ให้วางโล่นั่นเองเพราะว่าตัวโล่ของตัวนี้เนี่ยมันเบ้อเร่อมากๆเลยเนี่ยอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยแบบ ใหญ่มากๆนะครับแปะหน้าผมได้เลยมั้ง <laughs> อันนี้ก็จะเป็น part สีทองนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ดูเป็น part สีทองที่แบบว่ามันไม่ได้ทองขนาดนั้นหรอกแต่มันก็ ไม่ได้แบบว่าเทียนพรรษาครับท่านผู้ชมมันไม่ได้ทองแบบทองเหลืองแต่มันจะเป็นทองแบบทองขุ่นนิดนึงนะครับผมประมาณนี้ก็มีความสวยงามอยู่นะต่อมาจะเป็น part ตรงส่วนของผมด้านหลังหรือว่าเป็นส่วนของที่มันเป็นฟูๆข้างหลังเหมือนหางม้าครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรก็ประมาณนี้ครับผม ตัวพลาสติกเนี่ยไม่ได้มีความแข็งขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็ไม่ได้อ่อนมากนะแต่ว่าอันนี้ไม่น่าใช่ ABS นะ ประมาณนี้นะครับผมเป็นสีเดียวกับสีเกราะเลยนะครับก็คือสีเทาขาวนั่นเอง ต่อมาในส่วนของ part สีแดงนะครับสีแดงตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงแบบสีแดงเลือดหมูเลยนะครับผมไม่ใช่แบบสีแดงเข้มนะฮะแต่ท่านผู้ชมเห็นด้านในมันอาจจะเป็นสีแดงเข้มเดี๋ยวลอง close up ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งตรงตัวนี้ detail มันแบบจัดมากๆผมชอบ detail ตรงนี้มากอะท่านผู้ชมต่อมานะฮะในส่วนของโล่นั่นเองท่านผู้ชมดูดิ แม่งคือแบบแผ่นซีดีอะง่ายๆคือแม่งคือแผ่นซีดีเล็กกว่าแผ่นซีดีนิดเดียวอะครับแผ่นซีดีเก่าๆอะใช่ไหมแม่งรู้อายุเลย นี่นะครับก็เป็นแบบใหญ่ๆผมไม่สงสัยแล้วว่าทำไมเขาถึงให้ไอ้นี่มาให้ที่วางฐานมาเพราะว่ามันน่าจะหนักนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่แผงเดียวมันยังต้องมีแผงนี้ด้วยนะครับผมที่เป็นแผงกรอบด้านนอกอันนี้จะเป็นส่วนของตัวเนาะอันนี้จะเป็นส่วนของโล่ด้านนอกแล้วก็โล่ตรงขอบนะครับผมอันนี้ น่าจะเป็นส่วนหัวซึ่งผมจะบอกว่าถ้าเราแบบตัดเส้นครบนะมันจะดึง detail ออกมาได้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีขาวเนาะพอเราตัดเส้นเนี่ยมันก็จะสามารถเห็นเส้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนั่นเองนะครับที่เป็นโล่สีทองแบบนี้เนาะแล้วก็จะเป็นตรงกรอบของผ้าคลุมด้านหลังที่เขาให้มาเป็นแบบเหมือน ท่านผู้ชมรู้จักไอ้นี่ไหมพลาสติกแบบแฟ้มบางๆอ่ะนั่นแหละมันคือแบบนั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ดูนะฮะ โอเคและอันนี้ก็คือแผงสุดท้ายแล้วที่เป็นแผงพระใสสีแดงนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันเป็นแผงที่ใสมากๆเลยนะครับเป็นสีแดงใสซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเรืองแสงไหมเดี๋ยวผมต้องลองเดี๋ยวผมต้องลองกับ black light ก่อน โอเคครับทำการลอง test ดูแล้วซึ่งมันไม่เรืองแสงนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวพลาสติกใสสีแดงเนี่ยมันสามารถเรืองแสงได้ไหมถ้ามันแบบว่าใสขนาดนี้เพราะว่ารู้สึกถ้ามันจะเรืองแสงได้เนี่ยมันต้องมีความขุ่นนิดๆเนี่ยนะครับเหมือนกับตัว พลาสติกใสสีเขียวของยูนิคอร์นกันดั้มครับผมอันนั้นคือมันไม่ใช่เขียวแบบใสไปเลยนะครับมันต้องมีเหมือนแบบความ essence ในนั้นนะที่มันสามารถทำให้เรืองแสงได้ฮะ โอเคต่อมาเราจะมาดูในส่วนนี้กันอันนี้มันคืออะไรเอ่ย Assemble Instruction นะฮะก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าบอกข้อมูลวิธีการต่อเบื้องต้นนะครับผมอย่างเช่นต้องตัดออกมาจาก gauge แล้วค่อยแบบตัด gauge ทิ้งที่หลังอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เป็นพวกแบบ under gauge อะไรตรงนี้นะฮะนี่ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคนที่ไม่เคยต่อกันพลามาก่อนเพราะว่าบางคนที่ซื้อตัวนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เคยต่อกันพลามาก่อนนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันสวยเขาเลยซื้อ วันนี้นะฮะแล้วก็โอเคมาถึงพระเอกสุดท้ายของเราแล้วแหละนี่นะครับผมมันจะเป็นพลาสติกแบบแม่งคือไอ้นี่เลยอะแม่งคือแบบว่าเหมือน พลาสติกแฟ้มจริงๆนะครับ แฟ้มแบบบางๆนะฮะ <laughs> คือนึกถึงตอนเรียนเลยนะครับ แบบผิวสัมผัสนี้อย่างใช่ แต่ว่ามันจะมีความอ่อนค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยตอนเอาไปต่อเนี่ยแล้วก็ใส่ผ้าคลุมเข้าไปด้านหลังเนี่ยพยายามอย่าทำล้มนะครับ เพราะว่าถ้าทำล้มเนี่ยตรงผ้าคลุมตรงนี้มันยับยับแล้วมันแก้ทรงกลับไม่ได้เลยนะครับ ก็ระวังเอาไว้ด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างบางมากๆเลยนะครับ ก็ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะ ต่อมาอย่างสุดท้ายครับผมจะเป็นในส่วนของสติกเกอร์นั่นเองตัวสติกเกอร์เนี่ยก็มีให้ประมาณนี้นะฮะจะเป็นสติกเกอร์ที่ให้เราเนี่ยใส่ detail ตามจุดต่างๆ อย่างเช่นในส่วนของตาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าผากเนาะแล้วก็ตรงเอวนะครับที่ต้องแปะเป็นสีเทาซึ่งจริงๆผมเนี่ยอยากจะใช้ตัวกันดั้ม marker แต่ว่ากันดั้ม marker สีทองของผมเนี่ยแม่งหมดก็ไม่รู้ว่าจะซื้อได้ไหมหรือว่าซื้อจากที่ไหนได้ไหมนะครับก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะโอเค และอย่างสุดท้ายที่ให้มาก็คือใบต่อนั่นเองนะครับผมมี artwork เป็นแบบนี้นะฮะก็คือเป็น artwork หน้ากล่องนั่นแหละ แล้วของใบต่อด้านในเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับกันพลาเลยก็คือหน้าแรกๆเนี่ยมันจะเป็นหน้าแบบขาวดำเนาะส่วนหน้าหลังๆเนี่ยก็จะเป็นหน้าสีอย่างนี้นะฮะก็คือปกติเลยนั่นเอง ไหนดูกันซิว่าในตัวนี้เนี่ยมันมีแผงให้เราทั้งหมดกี่แผง 13 แผงนะครับทั้งหมดแผงก็เยอะพอตัวอยู่นะ แต่ว่าชิ้นส่วนต่อแผงเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะใช้เวลาในการต่อไม่มาก ใช้เวลาแป๊บเดียวก็น่าจะต่อเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ามันน่าจะติดตรงการที่เราเนี่ยต้องไปเสริมเติมแต่งต่างๆนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของกล่องของ Duke Mon ตัวนี้แล้วนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบกันบ้างหรือเปล่าสำหรับการ unbox ในครั้งนี้นะฮะก็อาจจะพูดน้อยหรือว่าแบบพูดไม่ค่อยสนุกนิดหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่าผมร้อนร้อนมากๆร้อนแบบโคตรๆท่านผู้ชมแม่งไม่ใช่หน้าฝนแต่ชัดนี่แม่งคือหน้าร้อนแบบ V2 นะฮะที่ประเทศไทยไม่มีหน้าฝนหน้าหนาวไม่มีหน้าอื่นนะฮะยกเว้นหน้าร้อน ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย